ทีวีไม่มีอะไรดูหรอสาวๆ ว้าว หนังสยองขวัญ มันดูน่ากลัวจังเลย เฮ้ยสโนไวท์เธอจะไปไหนน่ะ ใช่แล้ว จะดูหนังก็ต้องมีป๊อปคอร์นสิ เร็วๆเข้า ไม่งั้นเธอจะอดดูหนังนะ ไม่เอานะ ทำไมมันนานจังเลยอะ ป๊อปคอร์นมาแล้วจ้า เริ่มดูหนังได้เลย ป๊อปคอร์นหายไปไหนหมดนะ ไม่มีทาง พวกเธอกินป๊อปคอร์นไปหมดแล้วเหรอ นั่นมันเยอะมากเลยนะ เจ้าหญิงเงือกน้อย เร็ว ไม่งั้นเธอจะพลาดดูหนังนะ ป๊อปคอร์นมาแล้ว ตาเธอแล้วออโรรา นั่นมันเยอะสุดๆไปเลยนะออโรรา เธอต้องระวังมากๆนะ ออโรรา ตื่น โอ้โอ ฉันว่าทิ้งออโรราไว้แบบนั้นเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เป็นวันที่เหมาะกับการเล่นหิมะมากๆเลย ทำอะไรกันอยู่อ่ะ มาปั้นตุ๊กตาหิมะกันไหม มาเล่นด้วยกันไหมเอรา สนุกมากเลยนะ จะต้องออกมาดูดีมากแน่ๆ เรายังขาดของตกแต่งบางอย่างนะ ไปหากันเถอะ อย่างแรกหาแขนก่อน กิ่งไม้สองอันนั้นดูใช้ได้นะ เธอว่าไง หนูน้อยระวังจะ ตกนะ เยี่ยมไปเลย กิ่งไม้นี่เข้ากับตุ๊กตาหิมะมากๆเลย ทีนี้ก็มาหาของชิ้นต่อไป ไม้กวาด มันถูกล็อกไว้อย่างดีเลยอะ มันขยับได้ เป็นตุ๊กตาหิมะที่สวยมาก เอ๊ะ ไม้กวาดดูแปลกๆนะ ทุกคนระวัง นั่นมันไม้กวาดวิเศษทำให้ตุ๊กตาหิมะบินได้ เราต้องเอาเขาลงมาให้เร็วที่สุด เยี่ยม นี่น่าจะหยุดมันได้นะ เร็วๆโรบิน มันเป็นโอกาสเดียวของเรา ล็อกมันไว้ ทำได้ดีมากโรบิน ตอนนี้เราต้องเอาไม้กวาดกลับไปไว้ในที่ของมัน ดูสิ นี่คือหมวกที่เราต้องการ ดูสมบูรณ์แบบมากๆ เกือบจะเหมือนจริงเลย เจ้าหญิงนิทรา ตาเธอจะปิดอยู่แล้วนะ ฉันว่าได้เวลานอนแล้วล่ะ ออโรรา ความคิดดี ออโรรา เผื่อหิวน้ำตอนกลางคืนน่ะเนาะ และข้างๆก็มีนางฟ้าตัวน้อย พักผ่อน ออโรรา นอนไม่หลับหรอ เมล็ดถั่ว เธอไม่ชอบกินอาหารบนเตียงเหมือนกันนี่นา ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เธอมีน้ำ หมอน แล้วก็ตุ๊กตา ราตรีสวัสดิ์ออโรรา เสียงนั่น มาจากห้องของเจ้าหญิงเงือกน้อยนี่นา ว้าว กลุกกลุกเต้นเก่งน่าดูนะเนี่ย ใครกันนะป่านเนี้ย คอโร เข้ามาเลย ว่าไงออโรรา อุ๊ปส์ ตอนนี้ดึกเกินที่จะเล่นดนตรี ขอโทษนะ ในที่สุด ก็เงียบ เจ้าหญิงเงือกน้อยอีกแล้ว นับกลุกกลุกกระโดดช่วยให้หลับใช่ไหมคอโร งดเสียง งดร้องเพลง งดนับเลข ดีขึ้นเยอะ ครั้งที่สามนี่สำเร็จแน่ นั่น นั่นอะไรน่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จังหวะเยี่ยมเลย ได้เวลาตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้ว เจ๋งไปเลย Rapunzel เธอเร็วมากๆ ดูสิ บีสก็ขยันขันแข็งเชียว ระวังบีส ลูกบอลคริสต์มาสนี่ลื่นนะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว ขอโทษนะ Rapunzel บีสไม่ได้ตั้งใจ เยี่ยมไปเลย Rapunzel แต่เรายังไม่มีดาวบนยอดเลย มันสูงเกินไป Rapunzel Rapunzel ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึงยอดได้ยังไง บันได ไอเดียเจ๋งบีส อย่าปล่อยมือนะ จับบันไดไว้แน่นๆบีส Rapunzel อาจจะตกได้นะ นั่นต้องเจ็บแน่ๆเลย บีสพยายามสุดๆแล้ว Rapunzel เย้ วางดาวลงไปเลยบีส ไม่ต้องห่วง Rapunzel คอยช่วยอยู่ เย้ อย่าลืมถ่ายรูปเก็บไว้นะ การแข่งขันนี้จะมาวัดกันว่าใครคือนักตั้งแคมป์ที่เก่งที่สุดในโลกจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้ได้แก่หนูน้อยหมวกแดงและซินเดอเรลล่า และกรรมการของเราผู้แสนใจดีและยุติธรรม Snow White การแข่งขันแรกคือสร้างเต็นท์ที่ดีที่สุดให้เร็วที่สุดสาวๆพร้อมไหม ผู้เข้าแข่งขันของเราทำงานกันหนักมาก ดูเหมือนเราจะได้ผู้ชนะแล้วนะ และผู้ชนะก็คือหนูน้อย การแข่งขันต่อไปก็คือการทำมาร์ชเมลโล่ย่างแคมป์ไฟ เตรียมตัว ระวังไป โอเคฉันยอมรับว่านี่ไม่ใช่การแข่งขันที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกนะ นั่นมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังหนูน้อย โอ้ไม่ เธอทำมัชเมลโล่ไหม้แล้ว ซินเดอเรลล่าชนะการแข่งขันที่สอง และการแข่งขันสุดท้ายท้ายสุดก็คือ แข่งเก็บลูกเบอร์รี่ โอเคแอปเปิลละกัน ใครก็ตามที่เก็บได้เยอะที่สุด เป็นผู้ชนะไปเลย เตรียมตัว ระวัง ไป หรือว่านั่นเป็นหมาป่า เธอใช่ไหมที่แกล้งทำเสียงหอนน่ะ ร้ายมาก หนูน้อยผู้น่าสงสาร หนูน้อยคือผู้ชนะ นักตั้งแคมป์ที่เก่งที่สุดในโลกเลย สุขสันต์วันเกิดราชินีหิมะ เค้กดูน่ากินมาก อธิษฐานเลย ทำไมเทียนเป่าไม่ดับนะ เข้าใจแล้ว นี่มันเทียนวิเศษ เธอซนจริงๆเลยนะอลิส น่าจะได้แล้วนะแบบเนี้ย มันเบาไปราชินีหิมะ ขอแรงๆ นั่นมันมากไปแล้ว โอ้ไม่นะ เค้กจะหล่นลงบนพื้น เก่งมากอลิส ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ โอ้ย ต้องดูดฝุ่นแล้วล่ะ ราชินีหิมะ เธอคิดว่านี่เป็นไอเดียที่ดีจริงๆหรอ เธอเคยทำมาแล้ว ฮ่าเรียบร้อย ราชินีหิมะ เย้ มันได้ผล อาจจะได้ผลมากเกินไปหน่อยอะ <laughs> มาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเถอะเบลและบีส ว้าว นี่มันเป็นสไลเดอร์ที่เจ๋งที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย อยากไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่มาบิส เอ่อ นั่นก็ดูสนุกอะนะ แต่ฉันคิดว่าเบลอยากเล่น อย่างน้อย พวกเธอคนหนึ่งก็สนุกอะนะ เธออยากไปเล่นสไลเดอร์มากกว่าใช่ไหม บิส เธอได้เล่นที่เธออยากเล่นไปแล้วนะ ตอนนี้ถึงตาของเบลบ้างแล้ว นี่มันสุดแสนจะน่าเบื่อ โห เจ๋ง โอ้ ไม่นะ เธอโอเคไหมเบล ดูเหมือนว่าเธอจะเบื่อของเล่นพวกนี้แล้วนะ เธอยังอยากเล่นกับบีสอยู่ไหม บีสผู้น่าสงสาร เขาดูกลัวมากเลย มาเถอะบีส ฉันสัญญาเลยว่าสนุกแน่ๆ เธอทำได้บีส เธอเชื่อใจเบลได้นะ ว้าวเยี่ยมไปเลย ว่าไงบีส เธอชอบมา เขารักเลย ดูเหมือนปาร์ตี้สนุกมากเลย เบลและออโรรา ว่าไงสโนไวท์ ห้องเนี้ยรกสุดๆไปเลย แล้วพวกเธอล่ะสาวๆ จะไม่ทำความสะอาดบ้านแบบสโนไวท์บ้างหรอ หุ่นยนต์ เธอจะใช้เจ้านี่ทำความสะอาดงั้นหรอ นั่นดูโกงนะ โอ้ สะอาดและเรียบร้อยจัง โอ้โอ หยุดมันเดี๋ยวนี้เลย เร็ว มันกำลังจะระเบิด ว้าว สโนไวท์ เงาวับเลย หุ่นยนต์เป็นอะไรไปน่ะ ไอเดียเจ๋ง แค่เพิ่มน้ำมันหล่อลื่นสักหน่อย ใครก็ได้หยุดบัญชี โอ้ไม่นะ นี่มันแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกอะ หวัดดีสโนไวท์เธอทำความสะอาดเสร็จหรือยัง เยี่ยม ตอนนี้เธอก็ได้เวลาพักแล้ว ออโรรากับเบลอยู่ไหนนะ ถ้าเธออยากให้งานออกมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะ ราตรีสวัสดิ์หนูน้อยหมวกแดง ราตรีสวัสดิ์สโนไวท์ ราตรีสวัสดิ์โรบิน โรบิน เธอแน่ใจนะว่านี่เป็นไอเดียที่ดีอะโรบิน ฉันคิดว่าเธอควรนอนพักนะ ตื่นได้แล้วจ้า อรุณสวัสดิ์ โรบิน หมดเวลานอนแล้ว เธอเล่นทั้งคืนเลยงั้นหรอ ไง โรบิน อยากเล่นมา โอ้ อุ๊ปส์ ทำไมเธอไม่ลองเป็นผู้รักษาประตูล่ะ เอ้า อย่างน้อยเขาก็รักษาประตูได้นะ เอ๊ โรบินเป็นอะไรน่ะ เขาดูไม่สบายนะ เอ๊ะ คิดอะไรออกหรอสโนไวท์ ไปโรงพยาบาลกันเถอะ ไม่เอานะโรบิน พวกเขาพยายามจะช่วยเธอนะ รุนแรงเกินไปหรอ เขาไม่มีไข้นะ ลองวิธีอื่นกันเถอะ ฉีดยา เตียงนี้ดูสบายจังเลย โอ้ ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าเขาต้องการนอนหลับพักผ่อนนะ ปล่อยให้เขานอนเถอะ เป็นวันฮาโลวีนที่น่ากลัวมากหนูน้อยหมวกแดง หวัดดีโรบิน เธออ่านอะไรอยู่หรอ หนังสือเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าน่ากลัวจัง ดีนะที่มนุษย์หมาป่าไม่มีอยู่จริง หมวกสีเขียว พระจันทร์เต็มดวง โรบินเป็นมนุษย์หมาป่า มีวิธีรักษาไหม กระเทียม นั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ไม่ใช่หรอ Yes เขาดื่มไปแล้ว มันได้ผล ฉันบอกแล้วนั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ ระวังนะหนูน้อย พวกเราไม่กลัวเธอหรอกเจ้าปีศาจ เกือบไปแล้ว เหรียญเงินนี่แหละ เล็งได้ดี โรบินแต่ ใช่แล้ว บีสตัวเลอะฟักทองไปหมดโรบินเลยให้ยืมชุดของเขา เขาไม่ใช่มนุษย์หมาป่า